คุณคิดว่าเธอแค่ถูกใช้เพื่อเงินเท่านั้นใช่ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเธอเดินจากไป จะทำให้ทุกสิ่งที่คุณเคยรู้สั่นสะเทือน กุญแจหนึ่งดอก เปลี่ยนชะตาของอาณาจักรทั้งเมือง คุณกล้าตามดูจนจบหรือไม่ ความลับที่เขาเก็บไว้นาน จะถูกเปิดเผยในวินาทีนี้ แสงไฟสีเหลืองซีดในโถงหินอ่อนสั่นไหว กลิ่นโลหะเย็นผสมกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยค้างในอากาศ รองเท้าส้นสูงของเธอกระทบพื้นดังช้า เสียงนั้นก้องราวกับนับถอยหลัง เขายืนพิงโต๊ะไม้สัก รอยยิ้มของเขาแข็งค้างเหมือนกระจกแตก เธอรู้สึกถึงผิวโลหะเย็นเฉียบในฝ่ามือ กุญแจดอกเล็กหนักกว่าที่คิด ผ้าม่านกำมะหยี่แดงปิดหน้าต่าง ลมกลางคืนพยายามแทรกผ่านรอยแยก เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่ม แต่ดวงตากลับคำนวณทุกลมหายใจของเธอ เสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ตีช้า หนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง เธอจำคืนที่เขาขอให้เธอเซ็นชื่อ โต๊ะเดียวกัน ปากกาด้ามเดียวกัน มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่หัวใจกลับนิ่งสงบ เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นเหงื่อจางๆผสมความกลัว เธอหันหลัง ผิวหลังสัมผัสอากาศเย็นจนขนลุก เสียงลิ้นชักเปิดดังแกรก เสียงโลหะกระทบกันเบา กุญแจในมือเธอสั่น เหมือนรับรู้ความลับที่แบกรับ เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ เงาสะท้อนของเขาในกระจกบิดเบี้ยว ไฟฉุกเฉินกระพริบ ความมืดกลืนกินมุมห้อง เธอก้าวออกไปหนึ่งก้าว พื้นหินอ่อนเย็นกัดฝ่าเท้า เขาเรียกชื่อเธอ เสียงนั้นแตกพร่า เธอไม่หันกลับ ลมหายใจของเธอชัดเจนกว่าทุกครั้ง ประตูเหล็กบานใหญ่เปิดช้า เสียงบานพับครางต่ำ ในกระเป๋าเสื้อของเธอ กุญแจอีกดอกแนบกับผิว แสงจากภายนอกสาดเข้ามา เผยให้เห็นตู้เซฟที่เปิดค้าง เขามองเห็นสิ่งที่หายไป สีหน้าซีดขาวราวกระดาษ หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยิน ความเงียบหนาหนักกดทับ เธอก้าวสู่เงามืด เสียงฝนเริ่มตกบนพื้นถนน กุญแจในมือเธออุ่นขึ้น เหมือนมีชีวิต ด้านหลัง เขาทรุดตัวลง และประตูปิดลงอีกครั้ง เสียงประตูปิดดังสนั่น แรงสั่นสะเทือนวิ่งผ่านผนัง เขานั่งอยู่บนพื้น หลังพิงตู้เซฟที่ว่างเปล่า ลมหายใจของเขาขาดเป็นช่วง กลิ่นฝุ่นเก่าลอยขึ้นจากพรม ด้านนอก ฝนกระหน่ำหนักขึ้น หยดน้ำกระแทกพื้นเหมือนเสียงกระซิบ เธอเดินผ่านลานหิน แสงไฟถนนสะท้อนหยดฝนบนเสื้อโค้ท หัวใจเต้นช้า แต่หนักแน่น มือเธอกำกุญแจแน่น ขอบโลหะกดลึกลงบนผิว เสียงรถยนต์แล่นผ่าน ลมเย็นพัดเส้นผมปะทะใบหน้า ในกระจกหน้าต่างร้านปิด เงาของเธอดูแปลกไป สูงขึ้น แข็งแรงขึ้น ภายในอาคาร เขาลุกขึ้นอย่างยากลำบาก เข่ากระแทกโต๊ะ เสียงแฟ้มเอกสารล้ม กระดาษกระจายเต็มพื้น ชื่อของเธอปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในสัญญาที่เขาเคยซ่อน มือเขาเย็นเฉียบ นิ้วชา เขาพยายามโทรศัพท์ หน้าจอสว่าง แต่ไม่มีสัญญาณ เสียงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้านหลังอาคารดับลง ความเงียบกลืนกินทุกอย่าง เธอหยุดใต้สะพาน น้ำฝนหยดจากคอนกรีตใส่ไหล่ เธอหลับตา ฟังเสียงเมือง เสียงที่เขาไม่เคยได้ยิน กุญแจอีกดอกถูกดึงออกมา เล็กกว่า แต่หนักกว่า มันมีรอยขีด รอยที่เธอจำได้ดี ภายในห้องโถง เขาเดินวน รองเท้าหนังลื่นบนพื้นเปียก เสียงหัวเราะของเขาในอดีต ดังสะท้อนในหัว ภาพวันที่เขานับเงิน โต๊ะยาว แสงไฟขาวจ้า เขาจำสัมผัสมือเธอ วันที่เขาบอกว่าเชื่อใจ เธอเดินต่อ ผ่านถนนแคบ กลิ่นน้ำมันและสนิมลอยอบอวน ประตูเหล็กเล็กๆปรากฏตรงหน้า สีลอก ตัวเลขซีดจาง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ลังเล ภายใน เขาค้นลิ้นชักสุดท้าย มีเพียงกุญแจปลอม เหงื่อไหลลงขมับ ผสมกับฝุ่น เสียงไซเรนไกลๆดังแว่ว ใกล้เข้ามา เธอสอดกุญแจ เสียงคลิกเบา ประตูเปิดออก กลิ่นเอกสารเก่าและโลหะร้อนพุ่งใส่หน้า ไฟนีออนกระพริบ เงาในห้องสั่นไหว เขาได้ยินเสียงเคาะ ดัง หนัก ใกล้ขึ้น เธอก้าวเข้าไป พื้นเหล็กเย็นจัด ตู้ควบคุมเรียงราย ไฟเล็กๆกระพริบเป็นจังหวะ ลมหายใจเธอสะท้อนในความมืด ด้านหลัง เสียงประตูหลักถูกทุบ แรงขึ้น เร็วขึ้น เธอเอื้อมมือ แตะสวิตช์แรก ภายในอาคาร เขาตะโกน เสียงแตก ไร้อำนาจ สายไฟสั่น เสียงระบบเริ่มทำงาน เธอรู้สึกถึงแรงสั่นใต้ฝ่าเท้า ไฟเมืองด้านนอกเริ่มดับทีละจุด เหมือนดวงดาวร่วง หัวใจเธอเต้นตรงจังหวะเครื่องจักร เสียงกุญแจในมือหล่น กระทบพื้นเหล็กดังชัด เขาทรุดลงอีกครั้ง ความมืดกลืนใบหน้า เธอเงยหน้ามองจอเรืองแสง ตัวเลขเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเธอนิ่ง สายตาแน่วแน่ ฝนยังคงตก แต่เมืองเริ่มเงียบลง ไฟจอสะท้อนบนดวงตา สีเขียวซีดไหลผ่านผนังโลหะ เสียงพัดลมเครื่องจักรหมุนช้า เหมือนลมหายใจของสัตว์ขนาดใหญ่ เธอขยับนิ้ว สัมผัสปุ่มถัดไป ผิวโลหะอุ่นขึ้น สั่นเบาใต้ฝ่ามือ ภายนอก เมืองหยุดนิ่ง เสียงรถหายไปทีละสาย เขาคลานไปตามพื้น เล็บขูดหินอ่อนเกิดเสียงแหลม โทรศัพท์หล่นจากมือ หน้าจอแตกเป็นเส้นใหญ่ เขาได้กลิ่นควันอ่อนๆ ความหวาดกลัวกัดกินอก เธอได้ยินเสียงโลหะเคลื่อน ลึกลงไปใต้พื้น ระบบเริ่มเปิดเผยตัว ประตูชั้นในเลื่อนออกช้า แสงสีขาวสาดออกมา แรงจนต้องหรี่ตา ภายในห้องลึก กล่องเหล็กเรียงซ้อน ปิดผนึกแน่น ตัวเลขบนกล่องเต้นรัว เหมือนหัวใจที่เร่งจังหวะ เธอก้าวเข้าไป เสียงรองเท้ากระทบดังสะท้อน ความเย็นกัดผิว ลมหายใจกลายเป็นไอจาง เขาได้ยินเสียงปัง จากด้านล่าง ผนังเริ่มสั่น เขาพยายามลุก ขาไม่รับน้ำหนัก ความทรงจำพุ่งกลับมา คืนที่เขาบังคับให้เธอยิ้ม ต่อหน้าคนแปลกหน้า เธอเอื้อมแตะกล่องแรก ฝุ่นหนาลอยขึ้น กลิ่นกระดาษเก่า กลิ่นเงิน กลิ่นอำนาจ เธอเปิดฝากล่อง แฟ้มหนาแน่นเผยตัว ชื่อ บัญชี เครือข่าย มือเธอมั่นคง ไม่มีการสั่น ด้านบน ไฟในอาคารหลักดับลงทั้งหมด เขาอยู่ในความมืด ได้ยินเพียงลมหายใจตัวเอง เหงื่อเย็นไหลลงหลัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงเครื่องจักรด้านล่างเร่งขึ้น เหมือนกำลังตื่น เธอเดินผ่านแถวกล่อง แสงไฟเคลื่อนตามเงา แต่ละก้าว ชัดเจน หนักแน่น เธอจำคำพูดของเขา วันที่บอกว่าเธอไม่มีค่า คำพูดนั้นเงียบหาย ในเสียงระบบที่ดังขึ้น เขาคลำทางไปที่ประตู มือกระแทกผนัง เสียงโลหะงะอะ เขาร้องออกมา เธอหยุดหน้ากล่องสุดท้าย สัญลักษณ์สีดำบนฝา กุญแจดอกเล็กถูกยกขึ้น สะท้อนแสง เมื่อสอดเข้าไป เสียงคลิกดังชัด ฝาเปิดออก ภายในว่างเปล่า มีเพียงไร้เล็ก วางอยู่กลางกล่อง เธอหยิบขึ้น น้ำหนักเบา แต่พลังมหาศาล เมืองด้านนอกเงียบสนิท แม้แต่ฝนก็เบาลง เขาล้มลงข้างประตู เสียงไซเรนใกล้เข้ามา ไฟฉุกเฉินสีแดงสว่าง เงาของเขาบิดเบี้ยว เธอเสียบไดรฟ์หน้าจอเปลี่ยนสีทันที ข้อมูลไหลเร็ว เหมือนแม่น้ำเชี่ยว หัวใจเธอเต้นช้าลง ลมหายใจลึก ภาพบนจอเผยโครงสร้างทั้งหมด เส้นสายเชื่อมโยง ชื่อที่ซ่อน เธอเข้าใจทุกอย่าง ในวินาทีนั้น เขาตะโกนอีกครั้ง เสียงแตกหัก ไร้คนฟัง เธอกดปุ่มสุดท้าย ระบบยืนยัน เสียงล็อกดัง หนัก ถาวร แสงในห้องลดลง เหลือเพียงแสงจากจอ เธอหันหลัง ก้าวออกช้า ประตูชั้นในปิดตาม เสียงโลหะประสานกันแน่น ภายนอก ไฟเมืองเริ่มกลับมา แต่ไม่เหมือนเดิม เธอเดินออกสู่ถนน อากาศเย็นสด ฝนหยุดแล้ว พื้นสะท้อนแสงไฟใหม่ ไร้ในกระเป๋าเสื้อ แนบกับหัวใจ ด้านหลัง อาคารยืนเงียบ เหมือนซากยักษ์ยาย เขาถูกทิ้งไว้ในแสงแดง กับความว่างเปล่า เธอก้าวหายไปในฝูงชน ไม่มีใครจำ แต่อาณาจักรทั้งเมือง เริ่มเปลี่ยนทิศทาง เสียงฝีเท้าของผู้คนผสมกับเสียงลมหายใจของเมือง แต่สำหรับเธอทุกอย่างช้าลง แสงไฟร้านสะดวกซื้อส่องผ่านละอองน้ำบนพื้น สะท้อนเงาเธอแตกเป็นเส้น เธอหยุดตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเปลี่ยนสี เขียว แดง มือเธอสัมผัสไร้อีกครั้ง ผิวพลาสติกเรียบ อุ่นจากร่างกาย ในอาคารด้านหลัง เจ้าหน้าที่วิ่งวุ่น เสียงวิทยุสื่อสารดังสับสน เขาถูกยกขึ้นจากพื้น ข้อมือถูกล็อก สายตาเลื่อนลอย ชื่อของเขาถูกเรียก ด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหลือความเคารพ เธอเดินเข้าซอยแคบ กลิ่นอาหารกลางคืนลอยอ่อน แต่ไม่ดึงดูด เสียงฝาโลหะปิดร้านดังครืด เงามืดขยับตามผนัง หัวใจเธอเต้นสม่ำเสมอ ไม่รีบ ไม่ลังเล ความทรงจำผุดขึ้น วันที่เธอรอเขาทั้งคืน โทรศัพท์เงียบ วันนั้นฝนตกเหมือนคืนนี้ แต่หัวใจต่างกัน เธอหยุดหน้าประตูไม้เก่า สีลอก มือจับเย็น กุญแจอีกดอกถูกยกขึ้น เสียงโลหะกระทบเบา ประตูเปิด กลิ่นกาแฟเก่าและกระดาษ ไฟดวงเดียวส่องโต๊ะเล็ก คอมพิวเตอร์วางรอ เธอนั่งลง เก้าอี้ส่งเสียงเอียด ไร้ถูกเสียบ หน้าจอสว่างขึ้นทันที ตัวเลขไหล ชื่อปรากฏ เครือข่ายขยาย ด้านนอก เสียงฝนกลับมาอีกครั้ง เบา สม่ำเสมอ เธออ่านอย่างช้า ทุกบรรทัดหนักอึ้ง ภาพเมืองในจอ เส้นสายเชื่อมโยง ศูนย์กลางเดียว ชื่อเขาอยู่ตรงนั้น ใหญ่ เด่น เธอหลับตาชั่วครู่ สูดลมหายใจลึก นิ้วกดแป้นพิมพ์ เสียงคลิกชัด ข้อมูลถูกส่งออก กระจาย ไม่มีทางย้อนกลับ ในอีกฝั่งของเมือง หน้าจอหลายจอเริ่มสว่าง สัญญาณเตือนดังพร้อมกัน โทรศัพท์หลายเครื่องสั่น ข้อความไหลไม่หยุด เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในอากาศ เหมือนพายุที่ยังไม่เห็น กาแฟเย็นในแก้ว เธอไม่แตะ สายตาจับจ้องหน้าจอ สีเปลี่ยน สถานะอัปเดต ในห้องสอบสวน เขานั่งนิ่ง แสงขาวจ้าส่องหน้า คำถามถูกถาม ซ้ำ หนัก เขาไม่ตอบ ริมฝีปากแห้ง เธอพิมพ์ต่อ ข้อมูลอีกชุดถูกปล่อย เครือข่ายเริ่มแตก ชื่อใหม่ผุดขึ้น เสียงฝนด้านนอกดังขึ้น เหมือนปรบมือช้า เธอลุกจากเก้าอี้ หลังตรง ไหล่ผ่อนคลาย ไดรฟ์ถูกดึงออก ไฟหน้าจอดับ ห้องกลับสู่ความเงียบ มีเพียงเสียงฝน เธอเปิดประตู อากาศเย็นพัดเข้า เมืองยังสว่าง แต่จังหวะเปลี่ยนไป เธอก้าวออก เงาของเธอกลืนไปกับแสง ด้านหลัง ข้อมูลยังคงเดินทาง ไม่หยุด และเมือง ยังคงฟังเสียงนั้น เสียงฝนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงหยดน้ำจากหลังคา เธอเดินผ่านป้ายรถเมล์ ไฟนีออนกระพริบช้า ผู้คนยืนรอ ไม่มีใครมองหน้าใคร โทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อเธอสั่น ครั้งเดียว แล้วเงียบ เธอไม่หยิบขึ้นมา ก้าวต่อไป ในอีกอาคารหนึ่ง จอภาพเรียงราย ข้อมูลไหลไม่หยุด ชื่อใหม่ถูกดึงออกจากเงามืด เส้นทางเงินถูกเปิดเผย เสียงถอนหายใจดังพร้อมกัน ห้องทั้งห้องตึงเครียด เขานั่งก้มหน้า แสงสะท้อนบนโต๊ะโลหะ คำถามยังคงเดิม แต่ความหมายเปลี่ยน เธอเดินขึ้นสะพานลอย ลมแรง กลิ่นแม่น้ำลอยมา ไฟรถด้านล่างไหลเป็นสาย เหมือนเลือดในร่างเมือง มือเธอวางบนราวเหล็ก เย็น เปียก เธอมองลงไป ไม่รู้สึกหวาดกลัว ภาพอดีตผุดขึ้น วันที่เขายื่นสัญญาให้ รอยยิ้มมั่นใจ เสียงปากกาขูดกระดาษ ดังชัดในความทรงจำ เธอหลับตา ปล่อยภาพนั้นแตกสลาย ด้านหลัง เสียงข่าวด่วนเริ่มดังจากร้านค้า โทรทัศน์สว่าง ผู้คนหยุดฟัง สีหน้าสงสัย ชื่อบริษัท ชื่อบุคคล ถูกอ่านออกมา เขาได้ยินเสียงนั้น จากห้องปิด สีหน้าทรุดลง มือเขาสั่น เหงื่อเย็นไหล เธอลงจากสะพาน ก้าวเข้าสู่ถนนอีกฝั่ง ป้ายไฟร้านเล็กๆเปิด กลิ่นอาหารร้อนลอยออกมา ท้องเธอร้องเบา เป็นครั้งแรกในคืนนั้น เธอหยุดซื้ออาหาร ยืนรอเงียบๆ เสียงน้ำมันเดือด เสียงจานกระทบ เธอรับถุงอาหาร อุ่นในมือ ในห้องควบคุม เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุด คำสั่งใหม่ถูกส่ง ระบบถูกปิดบางส่วน อาณาจักรที่เคยแน่น เริ่มราว เขามองผ่านกระจก แสงไฟด้านนอกพรา ความเงียบในใจหนักอึ้ง เธอนั่งบนม้านั่งริมถนน กินคำเล็กๆ รสชาติธรรมดา แต่จริง เธอมองผู้คนเดินผ่าน ชีวิตยังคงดำเนิน ไม่มีใครรู้ว่าโครงสร้างกำลังเปลี่ยน เธอลุกขึ้น ทิ้งถุงเปล่า ฝนหยุดสนิท อากาศใสขึ้น ไกลออกไป เสียงเมืองเริ่มดัง ข่าวแพร่กระจาย เหมือนไฟลาม ชื่อเขาถูกกล่าวถึง ในน้ำเสียงที่ต่างออกไป เธอเดินต่อ ไม่หันกลับ ถนนยาวข้างหน้า เปิดกว้าง ลมหายใจเธอมั่นคง จังหวะสม่ำเสมอ เบื้องหลัง อาณาจักรเก่ากำลังพัง อย่างเงียบงัน เธอเดินผ่านซอยแคบ กำแพงปูนเก่าเปียกน้ำฝน กลิ่นดินและความชื้นลอยขึ้น ไฟถนนสลัว สะท้อนบนพื้นเปียก เงาเธอยืดยาวตามทาง มือจับไร้แน่น ความอบอุ่นเล็กๆกระจายในฝ่ามือ เสียงรถผ่านช้า ล้อกระทบฝนบนถนน เหมือนจังหวะเต้นของเมือง เธอหยุดที่มุมถนน ยืนฟังเสียงฝนร่วง ความเงียบตัดกับเสียงห่างไกล อดีตวิ่งผ่านในหัว ทุกคำพูด ทุกการทรยศ กลับชัดเจนขึ้น เธอหลับตา ความเย็นสัมผัสผิว ลมหายใจคงที่ ใจสงบ ด้านหลัง แสงไฟอาคารสูงดับลง เหมือนดาวหล่น เงาของเขาหายไป โทรศัพท์หลายเครื่องดังในเครือข่าย แต่ไม่มีใครตอบสนอง เสียงข้อความแผ่วลงเรื่อยๆ เธอก้าวต่อ ผ่านสะพานเก่า โครงเหล็กส่งเสียงครืด แม่น้ำเบื้องล่างไหลช้า น้ำสะท้อนแสงไฟเป็นเส้นสีส้ม มือเธอสัมผัสราวสะพาน เย็น มั่นคง ความคิดชัดเจน ทุกอย่างอยู่ในมือเธอ ไร้นี้มากกว่าแค่ข้อมูล เธอถอนหายใจ ฟังเสียงเมืองที่ไกลออกไป อาคารสูงด้านหน้า ปิดไฟทั้งหมด เหมือนรอคำสั่ง เธอเริ่มก้าวลง ไปตามถนนใหญ่ คนเดินข้างหน้า มองไม่เห็นเธอเป็นพิเศษ แต่สายตาเธอมองทุกคน เสียงแตรรถไกลๆ ผสมกับเสียงฝีเท้า สร้างจังหวะเรียบง่าย เธอหันไปมองด้านหลัง ไม่มีใครตาม ความทรงจำเก่า ความเจ็บปวด ถูกทิ้งไว้หลังเงาอาคาร เธอก้าวขึ้นทางเท้า สะท้อนแสงจากร้านค้าเปิดกลางคืน กลิ่นอาหารลอยมา อบอุ่น แต่ไม่รบกวนความสงบในใจ เธอหยุดมองฟ้า ดาวระยิบระยับเหนือเมือง เย็น และชัดเจน ทุกอย่างที่เธอทิ้งไว้เบื้องหลัง เริ่มสั่นไหว อาณาจักรเก่ากำลังล่ม เงียบและไม่มีใครเห็น เธอเดินต่อ ไม่รีบ แต่มั่นคง เมืองที่เคยควบคุม ตอนนี้ปรับทิศทาง อยู่ในมือของเธอ ลมหายใจของเธอสอดคล้องกับจังหวะฝน หยดน้ำบนพื้นสะท้อนแสง เป็นเส้นทางใหม่ เธอยิ้มเล็กน้อย รู้สึกถึงพลังที่เธอมี โลกทั้งใบรอให้ก้าวต่อ ด้านหลัง อาคารสูงและห้องควบคุม ยังคงมืด เหมือนทิ้งอดีตไว้กับความว่าง เธอก้าวออกจากเงา สู่ถนนกว้าง กลางคืนเปิดกว้าง เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ เสียงเมืองเบื้องล่าง ดังก้อง แต่ไม่สามารถแตะเธอได้ เธอรู้สึกถึงอิสระ เต็มมือ เต็มใจ และเต็มหัวใจ เธอเดินต่อไป ผ่านตึกเก่าและตึกใหม่ปนกัน แสงไฟสะท้อนบนกระจกเปียกน้ำฝน เสียงลมพัดผ่านเสาไฟ ทำให้เกิดเสียงหวีดเล็กๆ คล้ายเสียงกระซิบในความมืด เธอหันมองรอบตัว ไม่มีใครเดินตาม ไม่มีใครสังเกต หัวใจเต้นสม่ำเสมอ แต่ความตื่นเต้นอยู่ในสายเลือด ฝนเริ่มหยดบาง ลงบนใบหน้า เย็นชุ่มและสดชื่น เธอถอนหายใจ ปล่อยแรงกดดันออกไป ทุกอย่างในมือเธอ หนักแน่นและมั่นคง ด้านหลัง ไฟอาคารสูงกระพริบเป็นครั้งสุดท้าย เหมือนยอมจำนนต่อการเปลี่ยนแปลง เสียงโทรศัพท์ดังระหว่างอาคาร ข้อความถูกส่งออกไปมากมาย แต่ไม่มีใครตอบ เธอหยุดที่มุมถนน จ้องไปยังแม่น้ำเบื้องล่าง น้ำสะท้อนแสงไฟ เหมือนทางน้ำเงินระยิบระยับ ไร้ในกระเป๋าเสื้อ ร้อนขึ้นเล็กน้อย เหมือนตอบสนองต่อแรงใจเธอ เธอก้าวขึ้นสะพานอีกครั้ง มือจับราวเหล็กแน่น สายลมพัดแรง ผมปลิวไปตามลม ฝีเท้าของเธอหนักแน่นบนพื้นเหล็ก ทุกก้าวยืนยันอำนาจที่เธอถืออยู่ ในหัว ภาพความทรงจำผุดขึ้น แต่ไม่ทำให้หวั่นไหว เธอเพียงรับรู้ และปล่อยให้มันผ่านไป ด้านล่าง เสียงรถยนต์และเมืองผสมกัน แต่ไม่สามารถแตะเธอได้ เธอหลับตาสั้นๆ ลมหายใจยาว ใจสงบเหมือนอยู่บนยอดเขา เธอเปิดตา เห็นดาวเล็กๆกระจายอยู่บนท้องฟ้า แสงเหล่านั้นสะท้อนบนน้ำ ฝนหยุดสนิท อากาศเย็นและสดชื่น เธอเริ่มก้าวลงสะพาน แต่ละก้าวหนักแน่น เต็มไปด้วยความมั่นใจ ในมือ ไร้ยังร้อนอ่อน เป็นพลังเงียบ ที่สามารถเปลี่ยนทุกสิ่ง ผู้คนบนถนนมองไม่เห็น แต่เธอเห็นเส้นทางทั้งหมด เส้นทางสู่อนาคต เมืองเริ่มเงียบ ยามค่ำคืนค่อยๆกลืนเสียง เธอก้าวต่อ ผ่านร้านค้าและซอยแคบ ทุกอย่างยังคงปกติ แต่ความเปลี่ยนแปลงอยู่รอบตัว หัวใจเธอสงบ และพร้อมรับทุกอย่าง ที่รออยู่ข้างหน้า ด้านหลัง อาณาจักรเก่าทรุดตัว ผู้คนยังคงไม่รู้ตัว อำนาจเปลี่ยนมืออย่างเงียบสงัด เธอยิ้มเล็ก รู้สึกถึงความสมบูรณ์ ของการตัดสินใจทั้งหมด ลมเย็นพัดผ่าน สะท้อนบนผิวหน้า เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เธอเดินต่อไป สู่ถนนกว้าง กลางคืนเต็มไปด้วยแสงไฟ และโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกฝีเท้าของเธอ คือจังหวะใหม่ ของเมือง และอาณาจักรที่เกิดใหม่ เธอก้าวเข้าสู่ถนนกว้างอีกครั้ง แสงไฟสาดกระทบพื้นเปียก สะท้อนภาพเมืองที่เปลี่ยนไป ไร้ในมือยังคงอุ่น ราวกับบอกว่าอำนาจและความลับทั้งหมดอยู่ในมือเธอ เธอหันมองกลับไป อาคารสูงและห้องควบคุมมืดสนิท อดีตถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ไม่มีใครตามหาเธอ ลมหายใจเย็นสดชื่นพัดผ่าน ฝนหยุดสนิท ความสงบเข้ามาแทนที่ความวุ่นวาย เธอยิ้มเล็ก รู้สึกถึงอิสระและความมั่นคง ทุกก้าวที่เธอเดินไป คือก้าวสู่ชีวิตใหม่ โลกที่เธอสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง เสียงเมืองเบื้องล่างเริ่มดังขึ้น แต่สำหรับเธอ มันเป็นเพียงฉากหลัง ของการเริ่มต้นใหม่ อาณาจักรเก่าล่ม อำนาจเปลี่ยนมือ และเธอได้เป็นผู้กำหนดเส้นทางของตัวเอง เธอก้าวต่อไป สู่อนาคตที่เปิดกว้าง เต็มไปด้วยโอกาส และความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด